อยู่เถียงนะฮะ อยู่ไร่อยู่เถียงคือเก่าครับพี่น้อง นี่ หมากหลอด หมากหลอดครับ หมากหลอดป่า เปรี้ยวหวานส้มครับ ลูกจะเป็นอย่างนี้ อร่อย ถ้าปอกเป็นแพด้วยนะ กินแล้วมันแบบว่าแซ่บ แซ่บไปหมดนะครับพี่น้อง มนมาอยู่ที่ไร่เนี่ย มนก็แบบว่าสบายดี เพียงแต่ว่าหน้าตาก็แบบนี้แหละฮะ คนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตานะ ขึ้นอยู่กับจิตใจมากกว่า ใช่ไหมครับพี่น้อง อีกคำนะครับ แล้วพี่ป้านให้กินก็ <laughs> โอเค โอเคครับ โอเค โอเค มนก็ลาพี่น้องนะครับ ไปทำงานก่อน แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูเบิ่งรอบๆ ดูนะครับพี่น้อง ตำใส่ในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็อันนี้นะฮะ ตำเสร็จแล้ว ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็เกลือนะครับ หมอป้านเขาเป็นคนหามากินกัน ตึง โอเคครับ ตอนนี้มนก็ลาพี่น้องจริงๆ นะครับ มนจะไปทำงานแล้วนะครับ ไปถางหญ้า เนี่ย มนก็จะไปถางหญ้านะครับ แล้วก็จะไปทำงาน เขาบอกว่ายังไงก็ถ้าใจเราสู้นะครับ ไม่อดตายนะครับพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกๆ คนนะครับ ที่เป็นกำลังใจมนตลอดมานะครับ ต้องทำงานเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งนะครับ ภาระก็เยอะ ก็เลยต้องทำเยอะหน่อยช่วงนี้นะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณจริงๆ นะ มนก็ยังไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามีคลิปอะไรเด็ดๆ มนค่อยลงให้ดูนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ